สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม จะเป็นคลิป สาธิตทำโซฟาหลังทึบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมตอนขั้นตอนสาธิตเดี๋ยวคลิปนี้ผม จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ไม้อะไหล่โซฟานะครับ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่เลยนะครับผม อยากจะได้โซฟาสักชุดหนึ่งเนี่ยที่เป็นหลังทึบนะฮะ ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะลืมอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะฮะที่องค์ประกอบเกี่ยวกับโซฟาครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามัน มีอะไรกันบ้างนะครับผม ครับก็โซฟานะครับ ก่อนที่เราจะ เลื่อยไม้ทำโซฟาเนี่ยนะครับผม ก็คือ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าโซฟานั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ให้เราไล่เลยครับผม หลังพิงนะครับผมหลังพิงเสร็จแล้วก็พื้นนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นแขนซ้ายและขวานะครับผม แล้วก็เป็นพนังยาวพนังสั้นแล้วก็ขานะครับผม โอเคครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ให้ พี่น้องนะครับผม คิดง่ายๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำโซฟาเนี่ย เราก็ต้องรู้จักว่าขนาดนะครับ ที่เราต้องการขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมให้เรานึกในใจก่อนครับว่า เราต้องการโซฟาเนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ ผม โซฟาก็ยาวสูงสุดที่2 เมตรแค่นั้นนะครับ ผมแต่ด้านที่เหลือก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับความกว้างนะครับ หรือว่าตามที่ไม้เรามีนะฮะ โซฟานะครับ ผม ความกว้างเนี่ยถ้าเกิดว่า พี่น้องต้องการเอาไปนั่งแบบหลังพิงได้เนี่ย จะทำอยู่ที่ประมาณ 24 นิ้วหรือ 60 เซนนะครับ อันนี้คือความกว้างนะ ความยาวก็ปกติคือ 2 เมตร แต่ถ้าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าทำโซฟาผมแนะนำให้อยู่ที่ประมาณสัก 28 นิ้วหรือประมาณสัก 70 เซนเป็นอย่างน้อยนะฮะ พอเวลาเรานั้นสามารถนอนได้อย่างสะดวกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว มาเริ่มไล่ให้เลยนะครับ ว่า อันดับแรกให้เราคิดจากอะไรไปก่อน ให้เราเริ่มจากนะครับผมพื้นหรือหลังนะฮะให้เราสมมุติว่าเรามีไม้เนี่ย2แผ่นนะครับ คู่นี้นะครับผมอันนี้เป็น ไม้หลังพิงนะครับผมหนึ่งคู่หนึ่งนะครับผมต่อไป พื้น คู่หนึ่งนะฮะขนาดกว้างก็อันนี้คือ ไม้สองแผ่นอัดกันก็คืออยู่ที่ว่า ปรับอัดแล้วเนี่ยจะได้ขนาดที่เท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ย เบ็ดเสร็จแล้วจะได้กว้างอยู่ที่ 80 เซนนะครับผม ส่วนหลังนะครับสามารถลดหย่อนได้จากพื้นเนี่ยพื้น 80 เซนเต็ม แต่หลังเนี่ยสามารถ ต่ำได้อยู่ที่ 70 เซนนะครับ ไม่ควรที่จะทำสูงเท่ากัน ถ้าสูงเท่ากันแล้วเนี่ยเวลาเราพอตั้งหลังขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังมันจะดูคุมๆมันจะดูใหญ่กว่าพื้น นะครับผม ก็ควรจะลดลงไปสัก 10 เซนได้ สมมติพื้น 80 หลัง 70กำลังดีนะครับผม หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ครับหลัง ลดได้ประมาณ15เซนนะครับผม โอเคครับอันนี้คือหลังนะฮะผมต่อไป พื้นนะครับไม้พื้น นะครับต่อไปก็เป็น ไม้พนังยาวช่างหนึ่งมาที่นี้นะครับ อันนี้เป็นไม้พนังยาวนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นพนังสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นขา ส่วนขานี่นะครับผมที่เอามา3ขาเนี่ยก็ ลูกค้า เขาจะเลื่อยไว้อยู่ที่ เมตรหนึ่งนะครับผม ก็คือเราไปเอามาเนี่ย ไม้เมตรหนึ่งเนี่ยถ้าทำโซฟาเนี่ยจะใช้อยู่ที่4x4เนี่ยใช้อยู่ที่2ท่อนนะฮะแบ่งครึ่ง ตัดเป็น50เซนได้ นะครับผมแต่เนี้ยที่เอามา3ขาเพราะว่ามันมีตัวแตกช่างหนึ่งเอาตัวแตกยกให้เขาดูหน่อย <coughs> นี่นะครับมันแตกก็ เราก็จะเอาเผื่อมาด้วยนะฮะคือมันได้เจาะกลางแล้วมันได้อยู่ประมาณขาหนึ่งนะครับผม เราก็เลยต้องเอามาเผื่อโอเคครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผม ว่า ลูกค้าส่วนใหญ่อะเวลาเลื่อยไม้ทำโซฟานะฮะ มักจะลืมอยู่ อย่างหนึ่งครับคือไม้เท้าแขนนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับลูกค้าเนี่ย เขา ไม่ได้เลื่อยไม้เท้าแขนไว้นะครับผม ไม้เท้าแขนเนี่ยที่เป็นแขนสิงซ้ายหรือขวานะครับผมต้องมีขนาดอยู่ที่8 คูณ 4 นิ้วนะครับถึงจะสวย ลดหย่อนความบางได้อยู่ที่8 คูณ 3ได้นะครับผม แต่จะให้ดีก็คืออย่างน้อยอย่าขาดหน้า4นะฮะเผื่อมาปรับแล้วอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะได้แขนสิงที่สมดุลกับโต๊ะนะครับผมกับตัวมัน ถามว่าไม้บางเท้าแขนเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่า มันดูไม่สมดุลกันครับก็เหมือนคนตัวใหญ่และแขนเล็กอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิด ในกรณีนี้นะครับผมก็พอดีลูกค้าเขาไม่มีนะครับผมก็เลยจำเป็นต้อง เอาไม้พื้นเนี่ย2แผ่นมาประกบกันอย่างประมาณอย่างช่างหนึ่ง จับไว้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาเนี่ย ก็จะใช้ทั้งหมด4แผ่น ก็คือแขนข้างหนึ่งก็จะใช้2แผ่นเนี่ยมาประกบกัน ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เราก็ทำให้ลูกค้าแบบ ไม่ได้คิดค่าแรงเพิ่มเติมนะฮะช่วยๆกันไปนะครับผม ก็ตามหัวข้อที่ขึ้นไว้นะครับว่าลูกค้าส่วนใหญ่เลยนะครับที่มาทำกับผมเนี่ย ส่วนมากจะเลื่อยไม้เนี่ย พวกอะไรอย่างเงี้ยครบหมดแต่จะขาดอยู่เท้าแขนถ้าส่วนมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ความหนาของไม้นะครับผมว่า ไม้ที่ทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ควรจะหนาที่เท่าไหร่นะครับผม อย่างน้อยๆเลยนะฮะ อย่าให้ขาดนิ้วครึ่งนะครับผม ถ้าได้2นิ้วได้ก็ยิ่งดีนะครับถ้าทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะ อย่าให้ขาดนิ้วครึ่งนะครับผมเฟอร์นิเจอร์ที่ว่านี่คือไม่รวมกับพวก ตระกูลไม้ที่เป็นไม้ตู้นะครับ เป็นเกี่ยวกับ ชั้นทีวีที่เป็นลักษณะเหมือน บางๆเหมือนลักษณะมีบานลิ้นชักเป็นพวกตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยจะไม่เกี่ยวกับตรงนั้นนะถ้าตรงนั้นจะใช้อยู่ที่ประมาณ ไม้นิ้วนะครับผมอันนี้ผมจะพูดถึงตระกูลขาสิงนะตั้งแต่พวกโต๊ะ อาหารขาสิงแล้วก็โซฟา โต๊ะกลาง เป็นพวกโต๊ะกลมโต๊ะวงรีอะไรประมาณนี้ฮะไม้ก็ควร เลื่อยหนาอยู่ที่ ไม่ต่ำกว่านิ้วครึ่งถ้า2นิ้วครึ่งได้ก็ควรจะเลื่อยประมาณนั้นนะครับผม2นิ้วนะครับไม่ควรเลื่อยถึง3นิ้วนะครับผมแต่ก็แล้วแต่นะครับว่า พี่น้องเนี่ยมีจำนวนไม้ที่มันเพียงพอก็สามารถจะเลื่อยได้ ถึง3นิ้วได้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนความยาวนะครับผม เป็นเฟอร์นิเจอร์ตระกูลขาสิงเนี่ยก็ให้พี่น้องคิดง่ายๆเลยครับว่าที่ทำกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารโซฟาประมาณนี้นะฮะ ก็คือ มาตรฐานเลยจะไม่เกิน2เมตรนะฮะความยาวนะ ก็ถ้าพี่น้อง ที่กำลังจะเลื่อยนะครับผมก็ควรจะเลื่อยไม้อยู่ที่ประมาณ2เมตร10เซน เผื่อเวลาไม้หัวแตกอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยครับวันนี้เวลามันหัวแตกเนี่ยไอ้10เซนนั้นเราก็สามารถตัดไอ้ที่แตกทิ้งได้ครับ ถ้าเป็น2เมตร20ได้ก็ยิ่งดีนะครับผมแล้วแต่ที่ไม้มีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะครับผมว่าโซฟามีอะไรบ้างนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับให้พี่น้องนะครับคิด ไม้หลังกับไม้พื้นก่อนนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยไม้2แผ่นมันได้ก็พื้นคู่หนึ่ง หลัง พื้นคู่หนึ่งหลังคู่หนึ่งนะครับผม จากนั้นก็มาเป็นพนังยาวนะครับ พนังยาวก็ยาวอยู่ที่2เมตรนะครับพนังสั้นก็แล้วแต่ที่ว่า ความกว้างของพื้นเราได้นะครับผมอันนี้ก็ได้80เซน ขาก็เป็น4x4นะครับผม 4x4 เต็มนะเวลาทำขาสิงนะครับผมได้4ครึ่งได้ยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ควรจะอย่าขาด ไม้4นิ้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเท้าแขนเลยครับที่ ยอดฮิตเลยครับลูกค้าส่วนมากจะลืม ที่ทำกับผมนะครับมาส่วนมากเลยจะลืมไม้8x4นะครับผม 8x4 นี่ก็เลื่อยไว้เมตรหนึ่งก็ได้ครับประมาณนั้นนะครับ โอเคครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม สำหรับ การแนะนำ หรือว่าสาธิตแบ่งปันความรู้กันนะครับผมเกี่ยวกับ ไม้โซฟานะครับผมที่อะไรที่ส่วนมากเลยนะครับจะลืมก็คือเท้าแขนนะครับอย่าลืมนะครับ ย้ำอีกทีนะครับไม้เท้าแขนเนี่ยต้องมีความหนาอยู่ที่ อย่างน้อยนะครับ8x4หรือ8x9ก็ได้นะครับผม ตามที่ ไม้ท่านหาได้เลยแต่อย่าไม่ควรจะต่ำกว่าหน้า8นะครับเวลาใส่แขนมาแล้วมันจะดูต่ำไปนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับผมแล้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับ พี่น้องที่กำลังจะเลื่อยไม้ทำโซฟานะครับหรือว่ามีอยู่แล้วนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการสาธิตทำโซฟาหลังทึบนะครับชุดนี้ ก็ต้องกราบขออภัยทางภาพและเสียงด้วยนะครับผมพูดเร็วบ้างอะไรบ้างก็ หวังว่าคงไม่ว่ากันนะฮะ เสียงรถเสียงอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่าง มือใหม่หรือว่าพี่น้องที่กำลัง จะเลื่อยไม้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับก็จะพยายาม แนะนำรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมขึ้นแล้วกันครับผมโอเคครับ โอเคครับก็พอจะได้ความรู้กันคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวก็ จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนสาธิต ทำโซฟากันแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ